พุ้นน่ะ เฮ้ย โถ ว่ามันอีหยังพี่น้อง พุ้นน่ะ นั่งไปนั่งมาเหลียวเห็นพอดีพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดโถ สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะจ้าเนาะ กะบ่ได้ลงคลิปเลย ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่หายไปก็คือร่างกายบ่แข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายคนที่เขามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ถามหาบ่ได้เห็นลงคลิปลงหยัง ก็กราบขอบพระคุณสำหรับแรงใจทุกคนเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว มากันก็มาเบิ่งเลยค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดป่าแรกเลยค่ะ steinsopp เห็ดเผิ้งหวานเฮา มันสิยังมีคือเก่าบ่ โอ้ย เบิ่งอันเห็ดพิษเด้อค่ะเด้อพี่น้องนั่น ประเดิมด้วยเห็ดพิษเลยค่ะ นี่สิเป็นเห็ดพิษเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้พิษร้ายแรง นี่ ดอกงามๆจังซี้ จะไปเก็บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะ พุ้นข้างในอีกสองดอกพี่น้อง steinsopp จ้ะ อันนี้ก็ steinsopp คือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นคนละพันธุ์เนาะค่ะเนาะ น่าสิเป็นเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง หรือว่ากับเผิ้งขาลายเนาะค่ะ บางคนเอิ้นเผิ้งขาลายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าแล้ว เด้อค่ะ มีหลายชนิดค่ะ ในป่านอร์เวย์นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาทัวร์ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ มื้อนี้พี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งหัวส้ม เห็ดหัวส้มก็มีจ้ะ อู้ ขาใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ คันตุ่มๆ จั่งซี้อันก็เอาอยู่เด้อค่ะ เพราะว่ามันแซ่บอยู่พุ้น งามคักพี่น้องจ๋า ดอกขายาวๆ อันนั้นสองดอกนั้นเฒ่าแล้วจ้ะ มันบานแล้วเราก็บ่เอาเนาะ ออกนำหนทางพี่น้อง เห็ดเผิ้งสลองงองพุ้น อุจุกิจีนำหนทางค่ะ แม่นหมดเอาโลด เห็ดมันออกหลายพี่น้อง บ่อึดกินคือบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าเฮาก็เลือกกินเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ มึงเนี่ยค่ะ เห็ดเผิ้งสลองงอง แซ่บคือกันจ้ะ สาธุ อันนี้คือหลายค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะ นี่เห็ดเผิ้งสลองงองเนาะ ออกเป็นหมู่เป็นแพ ไปจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานกัน เห็ด steinsopp พุ้น ไปป่ามันพุ้นค่ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ มันสิแซ่บ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆ สิอันก็เอาอยู่ มันงามเนาะพี่น้อง นี่ แกงแซ่บๆ เลยค่ะ ไปปนเปกันไป เผิ้งเขาพี่น้อง ดอกหนึ่งโกโจอยู่พุ้น ไปค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง งาม แกงแซ่บคือกันจ้ะ ปาดเอาเลย ยังสำบาย <laughs> ปาดเอาเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมึงโน่นนี่จ้ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ ดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ้า อ๋อ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่คัก พุ้นดอกหนึ่ง ดอกนั้นอ่อน เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เก็บก่อน มันงามอยู่นะ ไว้แกง เลาะทางนี่ก็หลายค่ะพี่น้อง นู่น นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ยังสวยจ้ะ ปาดโถ อุ้ย พี่น้องพุ้นนะ อย่างสวยงาม ปาดโถ มึงแน่ จังปาดขาจ้ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ มันอ่อนหลายอยู่เด้นี่ เน่าแล้วค่ะพี่น้องจ้า นี่เฒ่าพุ้นนะ บานหมดเอาโลดพุ้นนะ พุ้นพี่น้อง มันออกไวจ้าปีนี้ ก่อนสิเฒ่าไว บ่รู้ว่ามันออกเนาะ โอ้ย มึงแน่พุ้นนะ ไว้เป็นเสื้อจ้ะพี่น้อง มึงแน่ ดอกนี้ ดอกนี้ฮอยคนมาปาด โอ้ พุ้นพี่น้อง กำลังแตกขึ้น โอ้ ฮอยคนมาปาดนี่จากพุ้นน่ะ คนมาเก็บก่อนตัวนี้ พุ้น ปาดขาโยนถิ่มเต็มเลยค่ะ เสียดาย ให้นั่งพักกินน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ มึงพี่น้อง นั่งไปนั่งมาเนาะ พุ้นน่ะ เฮ้ย โถ ว่ามันอีหยังพี่น้อง พุ้นน่ะ นั่งไปนั่งมาเหลียวเห็นพอดีพี่น้อง พุ้นน่ะ ปาดโถ เพิ่งขึ้นแตกขึ้นพี่น้องพุ้นน่ะ ป๊าด ขาใหญ่คักแท้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยค่ะ พุ้น ป๊าดโถ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้องพุ้นน่ะ ป๊าดโถ เด้อค่ะ ผมไว้ โอ้ ยังใหญ่พุ้นน่ะพี่น้อง แตกอะยะอยู่ค่ะ เพราะว่ามันนั่นถืกฮากไม้ไง ฮากต้นไม้เนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าดโถ แก่นเลยค่ะ ฝานค่ะ ฝานก่อน ปาดขาก่อนพี่น้อง เกิดอยู่นี่ล่ะ นั่งไปนั่งมาเนาะ ว่าสิกินน้ำพะนะพี่น้อง เหลียวไปว่ามันอิหยังแตกพุยุพุยุอยู่ พุ้น สวยงาม สวยค่ะพี่น้องพุ้นนะ แน่นอันตันเลยค่ะ แก่น ขาวคักพี่น้อง ป๊าดโถ งาม มันๆ จ้ะ ดอกงามๆ <laughs> สวยงามค่ะแกพี่น้อง นะจ๊ะ ไปแกงเนาะ แกงใส่ยานางนะพี่น้อง พอได้ค่ะมื้อนี้ ถือว่าบ่เสียเที่ยวจ้ะพี่น้องจ้า หลายดอกอยู่ นี่ก็เห็ดเผิ้งเขาเนี่ย เป็นเมือกเมือก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเนยพี่น้อง เขาเจ้าบางคนเอิ้นเห็ดเผิ้งเนยเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า